สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาอัปเดตนะคะ แล้วก็มาดูความคืบหน้าของเจ้าโอพันเทียต่างๆ ที่พี่มุกเคยปลูกลงกระถางขนาดเล็กนะคะ เพื่อให้เกิดความน่ารักนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ หยิบให้ดู โอ้ยหวาดเสียวเหมือนกัน พี่มุกไม่ได้ใส่ถุงมือ นี่นะคะ ทูน่าหนามทองแบบเล็กๆ นี่ใส่กระถางนะคะ อันนี้ก็เสมาด่าง อันนี้ก็ Desert Sky หรือฟักคันท่านะคะ อันนี้คอนโซเล่ นี่ก็ทูมาทูน่าทอง อันนี้ลิ้นปีศาจหรือฮูมิฟูซ่านะคะ เสมาธรรมดา ข้างหลังนั่นก็ทูน่าหนามทอง อันนี้ต่อซิลิอุสขนาดย่อม อันนี้ดีคัมเบนส์ อันนี้ก็ทูน่าหนามทองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละอันเลยว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราดูที่นี่ โอพันเทียเสมาด่าง เห็นไหมคะ ภายในแค่ไม่ถึงสองสัปดาห์นะ สัปดาห์กว่าๆ เขาแตกยอดแล้ว ย้ายมา นี่ โอพันเทียทูน่าหนามทอง โอ้โห หนาม เฟี้ยวฟ้าวมากค่ะ นี่แตกยอดเล็กๆแล้วเหมือนกัน เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวซูมให้ดูเล็กๆดินี่ขณะที่เราเอ่อปลูกนะคะ เรายังไม่ได้รดน้ำเขาเลย เพราะว่าที่พี่มุกเคยบอกให้ทราบไว้นะคะ ว่าเวลาเราปลูกเขาเนี่ย เรายังไม่ต้องรดน้ำเขาสองสัปดาห์ เพราะฉะนั้นที่ปลูกมันเนี่ยก็คือแค่วางไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ มีแสงอากาศถ่ายเท แต่ว่าไม่ได้โดนแดดตรงๆนะคะ แล้วเราก็ยังไม่ได้รดน้ำเขาเลยเขาก็จะอยู่กับดินแห้งๆ แต่เห็นไหมคะว่าเขาก็มีความพยายามที่จะเจริญเติบโตนู่น ซูมไปนี่ดีกว่า เจ้าดีคัมเบนส์เห็นไหมคะ โอพันเทียดีคัมเบนส์ ใบอ่อน ยอดอ่อนขึ้นมาเต็มเลย เล็กๆ ปุยๆ น่ารักเชีย ยาวเลยนะคะ เจ้าต้นนี้เนี่ย เขาโตเร็วค่ะ ถ้าเกิดใบที่เราเลือกมาเนี่ยแก่พอเนี่ยส่วนมากก็จะงอกแล้วนะคะ นี่อันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็เห็นไหมคะ เขียวๆเล็กๆตรงนี้ นี่ มีสัญญาณชีพที่ดีว่ากำลังจะงอกนะคะ ส่วนเจ้า อันนี้ลิ้นปีศาจยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ก็สียังเขียวสดดี อันนี้เจ้าโอพันเทียเสมา เจ้าต้นนี้ก็ยังนะคะ เจ้าซิริอุสนี่คงนิ่งอีกนานนะคะ โดยธรรมชาติเขา เจ้าข้างหลังก็ยังนิ่งอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา รดน้ำให้ดู วิธีการรดน้ำนะคะ ปกติถ้าเกิดการรดน้ำเนี่ย เราแนะนำให้รดช่วงเย็นๆ ค่ำๆ เพื่อที่เหตุผลที่ให้รดตอนเย็นๆ ค่ำๆ ก็เพื่อที่ว่า ดินนะคะจะได้เย็นตัวลงนะคะ ดินในกระถาง เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยเขาได้รับแสงแล้วก็ความร้อนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีดินเขาอาจจะร้อนเกินไป แล้วก็รอให้ดินเขาเย็นก่อน ก็ควรจะเป็นช่วงค่ำๆค่ะ โอเคนะคะ วิธีรดน้ำก็คือ เราหาภาชนะมารองที่ก้นกระถางเขาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็คือรดลงไปเลย ถ้ากระถางเล็กๆเราก็รดน้ำเบาๆนะคะ ใช้ฝักบัวหรือว่าใช้เป็นขวดน้ำเทก็ได้ แล้วเราก็ใส่น้ำไปจน ให้น้ำไหลออกก้นกระถางเลย คือใช้คำว่ารดให้ชุ่มนะคะ เจ้าพวกนี้ เขาเป็นไม้ ในพื้นที่แล้งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะไม่ชอบน้ำขัง แต่ถามว่าต้นไม้ทุกต้นน่ะชอบน้ำไหม เขาชอบน้ำนะคะ คือน้ำมันก็คืออาหารที่เอาไปใช้ในกระบวนการ สังเคราะห์แสงของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าน้ำจำเป็นกับพวกกระบองเพชรไหม จำเป็นนะคะ เขาไม่ได้กลัวน้ำอย่างที่หลายๆคนเข้าใจกันนะคะ ประมาณแบบว่า ให้หลีกเลี่ยงจากน้ำให้หลบฝนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีเหมือนกับเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะ ไม่เชิง ไม่เชิงว่าเป็นความเข้าใจที่ผิด นะคะ เพราะว่าบางทีท่านผู้ขายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ บอกให้ผู้ซื้อหลีกเลี่ยงการโดนน้ำในทุกกรณี ซึ่ง ฟังดูเลวร้ายค่ะ ฟังดูเหมือนแบบ ไปปะ ป้ายเขาไว้ว่ากระบองเพชรกลัวน้ำนะคะ ซึ่ง จริงๆมันจะเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนิดนึง เนี่ยค่ะ เราก็ลดลงไปจนมั่นใจว่าน้ำเขาไหลออกที่ก้นกระถางนะคะ เพราะยังไงเนี่ยน้ำมันก็เป็นสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของพืชเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะพืชแถบทะเลทรายหรือพืช ในแถบร้อนชื้นในแถบเอเชียหรือในบ้านเรานะคะ ต้องการน้ำหมดแต่ เจ้าพวกนี้เขามีพื้นฐานมาจากทะเลทราย ซึ่ง ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นทะเลทราย พื้นดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรายและหินนะคะ ซึ่งคุณสมบัติเขาอะก็คือไม่อุ้มน้ำ แต่ถามว่าทะเลทรายมีฝนไหม มีนะคะ มีพายุฝน ฝนหนักฝนแรงด้วย แต่ว่าก็เป็นแค่ช่วงฤดูกาลหนึ่ง แต่เมื่อฝนมาสมมติมาในปริมาณมากๆเนี่ย น้ำก็ไหล เยอะเลย ฝนตกลงมาเยอะน้ำแทบจะท่วมเลย แต่ว่า ในเวลาไม่นานน้ำเขาก็จะ ซึมผ่านชั้นทรายชั้นหินไปจนหมด พื้นดินบริเวณทะเลทรายเขาจะไม่อุ้มน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำที่มาเนี่ย ปริมาณเขาก็จะไม่มากเกินที่พวกกระบองเพชรต้องการ แล้วกระบองเพชรเขาก็จะมีกลไกพิเศษของเขา ที่จะ เก็บอุ้มน้ำไว้ในลำต้น เพราะฉะนั้นเขาก็แค่ดูดน้ำที่มากับฝนในช่วงเวลานั้น แล้วก็เก็บไว้ที่ลำต้น เขาถึงเรียกว่าเจ้าพวกนี้ว่าไม้อวบน้ำนะคะ อันนี้เป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆแถมๆมา นี่นะคะ วิธีการ พอรดเสร็จใช่ไหมคะ น้ำก็ไหลออกมาแล้ว น้ำที่อยู่ในถาด ก็คือน้ำส่วนเกิน เราก็เททิ้งนะคะ พวกเนี้ยน้ำส่วนเกินทั้งหลายเราเททิ้ง เปรียบเหมือนกับถ้าอยู่ทะเลทรายใช่ไหม ฝนตกลงมาปึ้ง ลงมาเสร็จลงมานี่ ดินไม่อุ้มน้ำ น้ำไหลผ่าน แต่ดินเปียก ดินทรายตามทะเลทรายเปียก เพราะฉะนั้นรากของต้นไม้เขาก็จะดูดน้ำที่มี ในชั่วขณะนั้นอะเก็บไว้ในลำต้น น้ำพวกนี้ คือน้ำส่วนเกิน เขาก็จะซึมผ่านชั้นดินของเขาไป เพราะว่าลักษณะดินเขาจะเป็นดินไม่อุ้มน้ำ แต่ถ้าดินในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศไทยที่เราอยู่อะไรพวกนี้ มันจะมีเนื้อดินสารอินทรีย์ทับถมเยอะ มันไม่ใช่แค่เฉพาะทรายและหินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะอุ้มน้ำเยอะ ดินก็จะชื้น จากถ้าเกิดเทียบกับของทางแถบ พื้นเพที่เขาเขามาเนี่ย อาจดินเอ่อทราย อาจจะเก็บน้ำได้วันเดียวชื้นๆอยู่ อีกวันรุ่งขึ้นก็อาจจะแห้งหมดแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นในเขตร้อนชื้นเนี่ยดินของพวกเราอ่ะ ก็เก็บ น้ำได้ สาม สี่ ห้า วัน ซึ่งเกินความต้องการกับ ลำต้นพวกนี้แหละ เพราะว่าเขามีกระบวนการเก็บน้ำไว้ที่ลำต้นเขา แล้วนะคะ เขาถึงได้ชื่อว่าเป็นไม้อวบน้ำนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กน้อย เพราะฉะนั้น น้ำที่เกินมาแบบเนี้ย ก็เททิ้ง แต่ท่านี้พอเขาอยู่ในกระถางมันก็ง่ายในการจัดการใช่ไหมคะ เราก็ดูแค่อ๋อตรงนี้เกิน เททิ้งนะ นี่ แล้วก็เอาเททิ้งไป แล้วก็ <laughs> อันนี้ อันนี้เททิ้งอย่างโหด <laughs> สาดออกไปหน้าบ้าน <laughs> นี่นะคะ เราก็จะเหลือไว้แค่นี้ หลังจากเนี้ย สักประมาณเอ่อสามวันห้าวันถึงหนึ่งสัปดาห์ สังเกตดูถ้าดินแห้งค่อยรดใหม่ รอให้ดินแห้งสนิทเลยนะคะ ค่อยรด วิธี ตรวจสอบว่าดินแห้งไหมเนี่ยอาจจะใช้ไม้ ไม้เสียบลูกชิ้นหรือไม้จิ้มฟันลองจิ้มดู ถ้าไม้ยังชื้น ก็แสดงว่าดินยังมีความชื้นก็ยังไม่ต้องรดนะคะ ทีนี้เราก็มาเอาน้ำที่เกินออก นี่อย่างเงี้ย ส่วนเกิน เทออก อันนี้ก็ปล่อยเขาอยู่ต่อ ที่เราใช้จานรองนี่คือเราต้องการแสดงให้เห็นว่า เรารดจน น้ำไหลออกมานะคะ ทุกอันนี่ นี่ นี่นะคะ เนี่ยเราลดจนคือตอนนี้ดินในกระถางอ่ะก็คือชุ่มหมดแล้ว พร้อมที่จะให้ราก ถ้าเขามีแล้วนะคะก็จะดูด น้ำ ขึ้นไปเพื่อเลี้ยงลำต้นเขาแล้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาแวะมาอัปเดตให้ดูความคืบหน้าของต้นไม้อย่างที่เห็นไปแล้วว่า เขาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงและนี่ แตกยอด นะคะมีต้นอ่อนขึ้นมานี่ นะคะก็ ฝากเอาไว้ถึงวิธีการรดน้ำนะคะไว้พี่มุกจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะเจ้าพวกนี้ก็จะ ตั้งไว้ที่โต๊ะแถวนี้แหละค่ะแต่ว่าเริ่มขยับให้เขาโดนแสงแดดมากขึ้นแหละ ก็อาจจะเอาไว้ที่โต๊ะนี้แหละเพราะว่ามีแดดเช้าเข้ามา แต่เนื่องด้วยกระถางเขาอาจจะเล็กนะคะเพราะฉะนั้นการรดน้ำหรืออะไรเงี้ย เราก็ต้องดูแล มากนิดนึง ว่าจะรดมากรดน้อยยังไงนะคะ แต่ก็ฝากเอาไว้ด้วยว่า ยังไงอ่ะกระบองเพชรอ่ะ เขาก็ต้องการน้ำค่ะ เขาไม่ได้เป็นพืชกลัวน้ำนะคะหลายๆท่านไปเข้าใจว่าเขาเป็นพืชกลัวน้ำไปแล้วนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะฝากตามไปที่เพจ MookCactus แล้วก็ ไปดูที่เพจนั้นนะคะบางทีเราก็มีรายการอะไรน่าสนใจเผื่อท่านที่อยากจะลอง ปลูกกระบองเพชรดูเริ่มต้นนะคะเอ๊ะจะเอากระบองเพชรสายพันธุ์ไหนไปปลูกดีก็เข้าไปดูในเพจนะคะพี่มุกมีแนะนำเอาไว้เยอะเลย นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้มีความสุขในการปลูกกระบองเพชรค่ะ สวัสดีนะคะ